กราบสวัสดีครับทุกคนจะไว้เล่นนะ วันนี้มาอยู่กับในเกม Last Day นะ นี่ เข้ามาก็เปิดประเด็นเหมือนเดิมนะครับทุกคน ไม่โดนอ่ะ เฮ้ย มาครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้กลเบามาละ ไม่รู้ได้ยังไงตีบอทมาเมื่อกี้ ก็เอาใส่เซฟมาเป็นที่เรียบร้อยละ นี่บทดวงจะดีก็ดีนะครับทุกคน ด้านหน้ามีตัวนะครับทุกคน นี่เขายิงลูกโม่กันอยู่นะครับ นี่ตัวนี้ก็มีนะผมจะเข้าไปฟันหัวมันนะนี่ เป็นไงล่ะ ปล่อยเขายิงกันไป มา เราได้ลูกโม่มาละ แม่ สงสัยจะเจ็บหนักนะทุกคนวิ่งละ <laughs> ไปแล้วก็ตามไปเลย ดูซิว่าใครจะรอดกันแน่ มาว่ะสู้ว่ะเขาสู้ว่ะทุกคน นี่2นัดไม่โดน3นัดไม่โดนเป็นโดนนัดที่4นะครับ โอเคได้เยอะอยู่นะของเนี่ย เก็บไม่หมดว่ะ แม่จะมีดมาลอยผมซะแล้ว ชิบหายแล้วทุกคน เขายังจะตามผมมายิงนะครับคุณดูเหมือนเขาแค้นนะเนี่ย นี่นัดแรกไม่ตายนะทั้ง2นัดนะเนี่ย แม่ขวาจะตายนะเนี่ย ลึกตามได้แล้วมั้ง ปั๊มยาก่อนผมเลือดก็เหลือนิดนึง <laughs> กดฟันไม่โดน มาครับเราก็ไปหาที่สร้างบ้าน จะได้สร้างไหมเนี่ยโหด้านหน้าก็มีคนอีกครับทุกคน โอ้โหมีลูกซองมาว่ะทุกคนหนีก่อน ในตัวเราไม่มีกระสุนนะครับทุกคนผมก็เอาลูกกระสุนคนเบามาใส่ไว้ก่อนนะ นี่เพราะมันลูกซองเราต้องเล่นยิงเว้นระยะกับมันหน่อยนะครับ มันวิ่งชาร์จมาละ นี่3นัดนะครับทุกคนร่วง ผมก็เก็บกระสุนไว้ก่อนแล้วก็เลื่อนเอามีดมา ถ้ามันชุบขึ้นมาผมว่าผมไม่รอดเหมือนกันนะเนี่ย นี่เราก็ได้ของมาเยอะแล้วนะ แต่ยังไม่มีบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวสร้างบ้านก่อนนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสร้างใกล้ๆที่ย่อยนะครับทุกคน ด้านหน้ามีตัวนะครับทุกคน อยู่หลังหินนะ ลูกซองด้วยนะครับ เดี๋ยวให้เขาจุบมานะ ผมให้โอกาสเขาหนึ่งครั้งนะครับทุกคน วิ่งวิ่ง
Nice.
โอเค มันชุบขึ้นมาละ มาครับทุกคนเราขอฟาร์มของก็ได้เยอะแล้วนะ นี่ เดี๋ยวผมจะครับเครื่องร่นเลยนะครับ ครับปืนมาด้วย นี่ มาผมจะได้บินละทุกคน เดี๋ยวจะทำกระสุนด้วยนะ มาครับทุกคนเราก็ได้ร่นมาละ ออกล่าเต็มรูปแบบเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับมันจะมีอยู่ นี่ไง โอ้วิ่งหน้าตั้งเลยไม่สนหลังเลยนะเนี่ยเราอะ ไปครับเราก็ตามมันไป ดูสิ ไอ้นมหันหลังมา ไม่หันยิงเลยเนี่ย ดูสิของโหของ ดีสุดแก้ กางเกงกระดูกนะครับทุกคน ไปใต้เรือกันต่อ เหมือนว่าจะมีตัวตายอยู่ที่ใต้เรือนะครับทุกคน โดนปีตบ เดี๋ยวไปดูกันนะ นี่ไง อีกตัวหนึ่งนะทุกคน ดูสิของมีอะไรบ้างโอ้ ใจได้อยู่นะครับเก็บมาไม่ได้ครับทุกคนกระเป๋าเต็มอีกละ โอ้กระเป๋าเต็มไวจัดเลย ระหว่างผมกำลังกลับบ้านนะครับทุกคนดันมีคนมาบวกกันต่อหน้า ผมก็อดใจไม่ไหวนะครับทุกคนก็เลยต้องแวะดูซะหน่อยนะครับ มาเราก็ปล่อยให้เขาบวกกันไปก่อนนะครับทุกคน ดูสิใครล้มคนไหนล้มก่อนผมก็ไปช่วยนะ แบบนี้คนล้มเราต้องไปช่วยนะครับทุกคน มาจับไฟเลยหนู นี่ยิงเข้าไป ดูสิจะจุบขึ้นมาเปล่าเฮ้ยจุบขึ้นมาทำไมไอ้หนุ่ม damage ไม่ขึ้นนี่ เคลียร์ของกันก่อนนะครับทุกคน นี่ไม่สำคัญทิ้งไว้ก่อนนะครับทุกคนนะให้เสื้อฝ้าย ดูของหน่อยสิ โอ้โหไม่มีอะไรเลยของ ดีสุดแค่ชุดหนังอะครับ มีตัวจักรยานผ่านมานะ มันมาแล้วนะครับคุณดู นี่เราก็เปิดก่อนซะเลยได้เปรียบ เขาลูกซองด้วยนะ นี่กลานแบบไม่ต้องกลานในน้อง มาอีกตัวหนึ่งนะครับคุณดู โอ้ผมค้างอยู่จังหวะนี้นะครับคุณดูเกือบตายเมื่อตะกี้ เลือดผมก็โลเหลือ73เอง โอ้ของอย่างเยอะ เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนนะครับทุกคน ปั๊มยานะครับทุกคน นี่ ก็ดันมี ทัวร์มานะ นี่ขโมยจักรยานไปด้วยนะครับคุณดู นี่จะชาร์จผมนี่เป็นไงล่ะไอ้หนู ปั๊มยายังไม่ตันเสร็จเตียครับเดี๋ยวต้องปั๊มยาเกียร์ของกันก่อนนะ ถือว่าดวงดีนะครับคุณดูวันนี้มากับดวงจริงๆ ติ้งๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ปั๊มยา มาครับเราก็ออกหาล่างกันต่อนะนี่ ด้านหน้าเหมือนจะมีตัวนะอยู่ด้านล่างเลยนะครับคุณดู มันกระโดดหาผมใหญ่เลยทุกคนดูดิ โดดดึงดึงดึงอยู่ครับ หาดิหาดิอยู่ตรงไหนหาดิ
Want to go scavenging together?
นี่ ตกใจไปดิ ดูของโหของไม่มีอะไรเลยเกลือมาก ค่ากระสุนยังไม่ได้เลยนั่นเนี่ย มาอีกแล้วโอ้ดูเป้า ไม่มีสโคปแล้วเป้ามันบานนะผมยิงไม่ค่อยแม่นเลย ขนาดมีสโคปยังยิงไม่แม่นเลย2ตัวนะครับ แต่เราว่า ก็
Please turn on voice chat.
ไปดีกว่าครับ มันก็คงไม่กล้ามาบวกกับเราหรอก โหคนดูดูดิมีอะไรปะพระเจ้าผมได้เจอพระเจ้าทุกคนโอ้ ไอเด็กเป็ด เดี๋ยวผมกดผิดอีกแล้ว ตายนะ โอ้ เดี๋ยวมันอยู่ด้านบนนี่จุบขึ้นมาหน่อยเผื่อรอด ดูสิไม่รู้มันยิงมาตรงไหนผมยังไม่รู้เลย หาไม่เจออะครับ จุบขึ้นมาได้ละ วิ่งวิ่งครับทุกคนวิ่งวิ่ง ต้องแง่มาครับ ดูมันตอดมาเรื่อยๆเลยครับ นู่นอยู่ด้านบนนู่น นู่น โอ้ยเด็กเปรตเอ้ย มันลงมาแล้วทุกคน นี่เอ๊ะ มันขึ้นไปอยู่ด้านบนอีกอะครับนี่พอผมกดจุ๊บมันก็ขึ้นไปแม่งกวนตีนนายเด็กเปรต เดี๋ยวมาระเบิดบ้านมึงแน่ เดี๋ยว กวนส้นตีน แม่งโคตรกวนส้นตีนเลยตัวนี้ หมุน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  จุ๊บผมก็ไม่มีนะผมใช้ไปหมดแล้ว มาทุกคนเราเข้ามาอยู่ที่หน้าบ้านมันแล้วนะนี่บ้านมันยังเป็น ไม้แล้วก็ ที่เป็นอินผมว่าน่าจะห้องบิวมันนะ ผมก็ระเบิดมาแล้วนะครับ10ลูกเดี๋ยวต้องรอจังหวะดีๆก่อนนะ นี่ตัวนี้คนละตัวกันนะครับ เหมือนกับว่าตัวนี้มันก็โดนโปรมาด้วยนะ เป็นมาป่วนบ้านมัน เดี๋ยวต้องรอมันเปิดประตูขึ้นมานะ
I'm on your side.
แล้วผมก็จะรีบยัดระเบิดเข้าไป ดูซิมันจะเปิดมาไหม มันเปิดขึ้นมาแล้ว ต้องกระยิบกระดึบกระดึบขึ้นไป แปะเลยนะครับคุณดู เฮ้ยผมร่วง โหมาอยู่บ้านมันยังไงเนี่ย โอ้ตายหาแล้วทุกคน นี่แปะมั่วๆไปเลย แม่งเอ้ยเด็กเป็ดเดี๋ยวผมมาใหม่นะ ไปเอาระเบิดมาก่อน เดี๋ยวเจอเลย มาครับคนดูแล้วก็มาบ้านมันละดูมันเปิดหลังคานะคนดู นี่ปิด <laughs> พอเห็นผมล่นมามันก็ปิด แสบ ก็แสบเลยกวนส้นตีนด้วยโปรตัวนี้ บ้านมันไม่แตกผมก็ไม่เลิกเล่นนะเอาดิ ระเบิดผมก็เตรียมมาแล้วนะครับ10 ลูกเหมือนเดิม
Hi there. Don't shoot.
นี่เป้าหมายของเราก็คือโปรนะ นี่ไง คนนี้มันเจาะบ้านแหว่งแล้ว เปิดประตูเปิดอยู่ ประตูบั๊กอีกครับคุณดู เกมนี้บั๊กบ่อยนะ โอ้ดูมันกลางละ มันกลางผมแล้วทุกคน ดูสิจะทำยังไงต่อ นี่นะครับคนดู จำชื่อมันไว้ดีนะแล้วก็ฝาก report ด้วยนะ นี่มันรื้อละ แม่งเอ้ยฮับเป็นอินด้วยนะเนี่ย
Follow me.
กลัวว่าผมจะแกะไง กวนส้นตีนนะครูตัวเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวบ้านมึงแตกแน่ ไม่ต้องวอนอยู่ เกมเสียหายหมดเพราะโปรแบบนี้นะครับคุณดู เกมก็ไม่พัฒนาสักทีหนึ่งนะผมเห็นมาหลายปีละปล่อยไว้เป็นแบบเดิม ประตูก็ไม่หายบั๊กบั๊กก็เยอะนะ นี่ประตูหายบั๊กละ เดี๋ยวเรามันเปิดมานะครับคุณดู ผมว่ามันก็ไม่น่าจะเปิดมาหรอก เพราะมันมองทะลุทุกอย่างเลยไง เปิดมาแล้ว เฮ้ยเกือบ แม่งเฮ้ยก็เกินส้นตีนเลยเดี๋ยวผมออกจากตี้ก่อนนะแล้วก่อตี้คนนี้ขึ้นมา มันไม่เปิดหรอก แม่งเฮ้ยกวนส้นตีนว่ะ <laughs> ผมกับเพื่อนคนนี้ก็ติดอยู่ในบ้านมันนะครับคนดูโดนขังเป็นที่เรียบร้อยละ ถ้ามันลักป้อมมาคือตายคู่เลยนะเนี่ย แต่ว่ามันก็คงไม่มีหรอกป้อมต้นเกม
Follow me.
ว่าไงเพื่อน โอ้เพื่อนตายไปไหนเนี่ย แต่เราต้องเอาปืนมาคุ้มครองตัวเราก่อนนะ เฮ้ยทำอะไรวะเนี่ย โห เพิ่งพูดไปหยกๆว่าไม่มีป้อมต้นเกม แม่งลากป้อมมาเลย ดูคุณดูมัน กวนส้นตีนปะ แม่งไอ้ก็กวนส้นตีนเลย ไอเด็กเปรต เดี๋ยวมาใหม่นะผมก็วางเตียงไว้ละ มาเราก็มาใหม่อีกแล้วนะครับคนดู มันก็อยู่ในบ้าน มันก็ยังอยู่ในบ้านเหมือนเดิมนะครับมันก็ไม่กล้าออกขึ้นมา เล่นโปรแล้วเล่นอย่างโง่อ่ะบอกเลยไอ้ตัวนี้ โอเคเพื่อนบอกว่าให้ไประเบิดเลยนะครับเดี๋ยวก็ต่อเอง แปะหลังคาหรือเปล่าหรือว่าข้างๆ โอเคเพื่อนมันบอกว่าให้แปะข้างๆนะครับคุณดู เดี๋ยวเราก็แปะข้างๆเลย มาแปะไปเลยนะครับคุณดู10ลูก นี่เป็นไงล่ะ นี่ไงออกมาละไอ้โปร เฮ้ย กดปิดกดไปกินยา กินอาหาร นี่ไอ้โง่เอ้ย ไอ้โง่เอ้ยโดนไปดิแล้วของอย่างเยอะ นี่ บ้านโปรก็แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณดู แต่เหมือนว่าโปรมันจะจุบขึ้นมาใหม่อีกนะ ดูสิของก็ได้อยู่นะครับคุณดู ถึงมันก็ไม่ได้ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ได้อยู่นะ มันไส้มันแม่งกวนส้นตีนอยู่นั่น ต้องเลดมันออกนะครับคุณดู ปล่อยไว้ไม่ได้นะโปร กดรายงานไปก็ไม่ยอมโดนแบน ไม่รู้เป็นส้นตีนอะไร มาครับทุกคน เราก็ เหมือนว่ามันจะยังอยู่ใต้บล็อกนะ เห็นเพื่อนมันยิงใหญ่เลย สงสัยน่าจะอยู่ใต้บล็อกมันนะ ของก็ใช้ได้อยู่นะ ตัดไม้ตามบิวก่อนนะครับคุณดู เดี๋ยวผมจะตำบิวแล้วก็รื้อบล็อกออกให้หมดเลยนะ ไปครับคุณดูต้องลงมาตัดไม้นะ และตอนนี้ก็เริ่มที่จะหน่วงๆแล้ว ผมก็เล่นมานานแล้ว นี่โปรตายล่วง ตายโง่ ดูของสิ ของในตัวมัน โอเคผมเก็บ VSS ไปนะ เก็บ VSS ไปแล้วก็แก้เอาแก้ หมวกเหล็ก แล้วก็ รองเท้าเหล็กเท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือให้เพื่อนเข้าไป ไปครับคนดูกลับบ้านกันดีกว่า เป็นไงไหลโปรโง่ เล่นก็เล่นอย่างอ่อนเลย เล่นแม่งโคตรกากเลยเล่นโปร แตกไปซะไอโปร ไอโปรเลื้อน โอเคนะครับคนดูเราก็เก็บ ไปแก้เท่านี้ก่อนนะ ไปขี่จักรยานกลับบ้านดีกว่า ให้เราเหรอ เอาไปเลยเพื่อน แบ่งๆกันไป แบ่งกันไป โอเคแล้วก็กลับบ้านนะครับทุกคน ภารกิจเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยละ ไปครับคนดูเราก็กลับบ้านนะ คนในเซิร์ฟต้องขอบคุณผมนะเนี่ย อุตส่าห์เรทโปรออกให้ มาคนดูน้องผมมันตายตรงนี้นะ โดนลูกซองลุมยิง นี่ยิงเข้าไป นี่เราก็ได้กองมาคืนครบละ ดูสิ มาอีกเปล่า ไม่ยอมจริงๆด้วยนะครับคุณดู ลงมาละ ลงมาแบบนี้เราก็เสิร์ฟไม่ดิ เอ้ยด้านหลังจะเอามีดไล่ฟันผมนะเนี่ย มาเก็บให้หมดเลย กระเป๋าเต็มอีกละ ต้องกลับไปเคลียร์ของที่บ้านนะเนี่ย เดี๋ยวมันมาอีกนะเนี่ย ไม่ยอม แม่งมันไม่ยอมจริงเลยตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมไปเก็บกางเกงกระดูกก่อนนะ นี่ เก็บละ แล้วก็รีบกลับเลย อยู่ไหนวะไม่เห็นตัวครับคุณดูต้องกลับละ มาครับคุณดู ในตั้มมันมีตัวอยู่นะ นี่เสียงเท้าเราต้องเดินตามมันผมก็ไม่มีหน้ากากด้วยนะ ยังไม่รู้เลยว่ามันปืนอะไร นี่เห็นละลูกซองนะครับคุณดู อุ้ยชุดกระดูกด้วย มา รีบเก็บแล้วก็รีบกลับ ดูซิด้านล่างมีหน้ากากสองโอ้ไม่มี มีคนมาเปิดไปหมดละ ไปครับ เราต้องรีบกลับบ้านละ ดูซิเหมือนแวบๆไปขึ้นบนกลับบ้านดีกว่า อี เฮ้ย3ตัวว่ะคุณดู ต้องลงไปเล่นในตั้มนะ เพราะเรายังไม่รู้เลยว่ามัน มีถืออะไรมาบ้าง ตัวนี้น่าจะตัวเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปดู มาแล้วตัวนี้ลูกซอง ลูกซองสองนะ นี่ได้ชุดกระดูกเพิ่มมาอีกแล้ว ตัวนี้ลูกซองเดี่ยวนะ ไปแล้วก็ วิ่งรีบกลับบ้านดีกว่า เผลอๆเดี๋ยวมันยกพวกมารุมอีก เดี๋ยวต้องหาเนินสูงๆแล้วก็ร่อนไปบ้านนะ ด้านหน้ามันน่าจะบ้านมันนะครับคุณดู มาครับคุณดูเราเข้ามาอยู่ใต้เรือละเอมา นี่บวกกันยับเลย2ตัวนะไม่รู้จะไหวหรือเปล่า นี่นาทีตองล่วงไป มาโอ้กระสุนหมดครับ โอ้เสือใบซะด้วย โอ้เสียดายจัดเลยครับคุณดูน่าจะยิงเสือใบก่อนนะเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรครับคุณดู มาครับคุณดูผมก็คุยกับน้องมันแล้วว่าจะแจกบ้านนะ นี่ใครมาตึงก่อนก็แย่งไปเอาเลยนะ ผมจะไม่ปังบิวนะครับคุณดู เดี๋ยวให้เขาปังกันเองนะแล้วก็ยิงกันเอง นี่ ผมก็แจกบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครเจอผมเซิร์ฟไหนก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะ นี่ไอ้กระสุนลูกซองก็ไปปังบิวนะครับคุณดู ซองไปปังบิว โอเค รู้เรื่องนะ มาคุณดู สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปแนวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับคุณดู และก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปได้นะ และต้องขอบคุณน้อง ACE แล้วก็ PVP ด้วยนะที่มาร่วมสนุกกับผม แล้วก็มาช่วยฟาร์ม โอเคนะครับ ใครที่เจอผมก็มาร่วมสนุกได้นะครับ ไม่เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย